เห็นค่ะบ่พี่น้อง <laughs> โพดโพบ่โลมาหนึ่ง มื้อนี้นึ่งข้าวสามกองหยัดๆ นึ่งเพียหมาเพียหยังนำค่ะพี่น้องพุ่น บัดนี้สิกินข้าวกับอันขนมเส้นพู้นน่ะ กินข้าวกับขนมเส้นน้ำยาป่าแม่ยายพรเฮ็ด แซ่บแซ่บข้อยซิมเบิ่งแล้วมากินนำกันเด้อค่ะเด้อแม่โซดกินไปแล้ว ข้อยอัดเอาบ่ทันป๊าดข้อยกินกับข้าวพร้อมเด้อพี่น้องเด้อนี่ พู้นน่ะกับตีนไก่ ลูกชิ้นปลา กินกับข้าวอีกคือเก่าบ่ต้องมีผักค่ะ <laughs> โหยบึ้ม อืม เรียกขมักมัก ออกนวดเดินหน้าแล้วเด้ออย่าไปเติมหยังอีกเด้ออุ่น
อืม ไป
สิไปเต็มหยังอุ่นมีแต่สิ
เติมน้ำ
โอ้ยฮ้อน กินบ่ได้ก็แซ่บบัดนั้นน้ำข้าวกับขนมเส้นก็ได้
แต่นายเห็นเด้ แฮ่งเฒ่าแฮ่งแซ่บแต่กี้ก็คือบ่มักคักอันนี้ เชื่อดูดีดีก็คิดหิว
เพิ่นว่าทางเฒ่าก็คือเด็กน้อยบ่แม่นบ่
ไป มันก็ใกล้หลายมากเลย มากินนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ <coughs> ขาไก่ กินขาไก่สิงมคายกระดูกมันอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ บ่มีเวียกบ่มีงานหยัง เฮ็ดนาก็สำบายซุมื้อเนาะ หว่านไว้แล้ว ก็จ้างเพิ่นไปตัดค่ะหญ้าให้หญ้าขึ้น โอ๊ย อือฮึ แต่ว่ากันเด้อค่ะเด้อ สี่นิ้วห้านิ้ว อืม ยามข่อยกินคือจั่งทรงข่อยฟ้าวฟ้าวคือจั่งข่อยบ่หยำเด้พี่น้อง ข่อยก็บ่หยำอีหลีข่อยไล่ลงไล่ลง
อืมบ่เห็นมันหยัง
<laughs> อีแม่ต่อยข่อย
มันหยังต้อง
กูบ่เห็นมึงหยำจักเทื่อแล้วว่ะ
มันก็หยัง
เลือดไก่
จะไล่ลงไล่ลงบ่หยัง
มื้อนี้เฮ็ดน้ำปลายาปลาธรรมดาข่อยสิเฮ็ดน้ำใส่ยากะทิคันน้องอ้อยมันอยู่มันสิต้องใส่กะทิปลาแดกกะทิ แซ่บค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บ ขอโทษหลายๆเด้อค่ะเด้อ กินไปเว้าไปคือเก่าเนาะ ก็เป็นอิหยังอิหยังที่มักเลือดไก่เลือดหมู อืม กินข้าวเดียวสิเบิดแล้วค่ะพี่น้องตาหน้าเจ้าของ ไล่เอาไล่เอา ขอบคุณหลายๆค่ะ